เรามาฟังเรื่องของ performance ของ PHP V 3.2 บน PHP 7 นะครับ ก็ PHP 7 ก็ขึ้นชื่อว่ามันประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ต่างๆก็ เริ่มมีการ ปรับโค้ดของตัวเองเพื่อให้ใช้งานบน PHP 7 ให้ได้นะครับ ซึ่งก็ดีถ้าไปปรับโค้ดให้ใช้งานบน PHP 7 ได้ก็คือข้อดีเรื่องของ Memory เรื่องของ CPU นะครับมันก็จะทำงาน ประมวลผลหน้าเว็บของเราได้เร็วขึ้นนะ response เร็วขึ้น แล้วก็ สำหรับ ตัวอย่างนี้นะครับ เรื่องฟีเจอร์นี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของ performance ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า ตัวนี้ ตัว Jmeter นะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับ benchmark หรือ test performance ต่างๆ แล้วก็ยังมีประโยชน์ยังสามารถมาใช้ประยุกต์ในการ ทำ test data หรือว่า test flow งานก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะอยู่ช่วงท้ายนะครับ สำหรับวันนี้ที่เตรียมมาก็คือประวัติของ phpBB แล้วก็ Jmeter แล้วก็ส่วนของ phpBB version compare นะครับว่า 3.1 3.2 แล้วก็บน Server ต่างๆ อะไรมันทำงานได้เร็วขนาดไหนนะครับ เริ่มจาก BB กันก่อน อันนี้ก็ BB ออกมาประมาณเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 2011 17 ปี 78 ปีนะครับ เพราะเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่นานอยู่ทนนะครับ เป็นตัว เรียกว่าเป็น เว็บบอร์ด Open Source ตัวแรกๆเลยนะครับ แล้วก็ ถูกพัฒนามาต่อเนื่องนะครับ เวอร์ชั่นที่ได้รับความนิยมที่สุดก็คือเวอร์ชัน 2.0 นะครับ ในเวอร์ชัน 2.0 เนี่ย มันจะเรียกว่าเป็นช่วงที่ ทั้งเป็นช่วงดีสุด แล้วก็ช่วงแย่สุดของ BB ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า BB ในเวอร์ชัน 2 เนี่ย มันเป็น เว็บบอร์ดรุ่นแรก ๆ ที่มีใครๆก็เอามาใช้งานกัน แล้วก็ทีนี้ก็จะมี developer กลุ่มหนึ่งไปปรับหรือว่าไป modify มันเพื่อให้รับเรื่องของ การอัปโหลดรูป การโพสต์รูปในกระทู้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้ BB ตอนนั้นก็ เพิ่มความสามารถขึ้น แล้วก็สิ่งที่แถมมากับความสามารถที่เพิ่มขึ้นก็คือช่องโหว่นะครับ หลังจากนั้น phpBB ก็โดน ช่องโดนเล่นงานช่องโหว่ตรงจุดนั้นนะครับทำให้คนใช้งานก็ down ลงไประดับหนึ่งนะครับ ทีนี้ถัดมาจะเห็นว่าช่วง 2.0 ถึง 3.0 เนี่ยใช้เวลาประมาณ 6-7 ปีนะครับแต่เป็นซอฟต์แวร์ที่จริงๆมันคือเสถียรแต่ว่าพอมันเสถียรปุ๊บความต้องการของ user ก็อยากจะให้มันทำโน่นทำนี่เพิ่มขึ้น มันคนทำ เสริมเข้าไปก็แถมช่องโหว่มาหลังๆมันก็เลยโดนโจมตีบ่อยนะครับ จนทาง ทีมพัฒนาของ phpBB เนี่ยเขา เรียกว่า redesign ใหม่ก็คือปรับโค้ดต่างๆใหม่หมดนะครับ เป็นเวอร์ชัน3.0 นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ 3.1 ก็มีการปรับมาใช้เป็นเริ่มใช้เป็น framework นะครับ ตัว 3.0 เนี่ยยังไม่เป็น framework นะครับ แต่ว่าเป็น 3.1 ก็จะใช้ framework แล้วนะครับ ก็จะใช้ตัว Symfony Framework ซึ่ง 3.1 นอกจากใช้ framework แล้วยังมี concept ในการออกแบบก็คือออกแบบเป็น extension ทีนี้พอมันเป็น extension ปุ๊บ การพัฒนาอะไรเสริมลงไป ช่องโหว่มันจะ เรียกว่าจะ ยาก มีมาตรฐานของตัว extension ช่องโหว่มันก็เลยจะน้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของ security ก็เป็นตัว open source software ที่ขึ้นชื่อเรื่องของ security ที่สุดตอนนี้นะครับยังไม่มีข่าวเรื่องของการโดนแฮ็กนะครับ จากตัวมันเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ หลังจากใช้ framework มาในปีนี้ช่วงต้นปีก็คือเริ่มมีการใช้ เรียกว่า vendor ก็คือดึง library ตัวอื่นเข้ามาไว้เป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งเป็น vendor แล้วก็ โค้ดไหนที่เป็น library หรือเป็นคลาสที่ใช้งานแล้วก็ถูก optimize อยู่แล้วเนี่ยแทนที่จะเขียนขึ้นมาเอง phpBB เขาก็จะใช้ library พวกนั้นเข้ามานะครับโดยผ่านทาง Composer แล้วก็เอามาสร้างไว้เป็นโฟลเดอร์ vendor ในโฟลเดอร์มันเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเทียบขนาด ตัวโปรแกรมนะครับ สำหรับใน PHP 3.2 เนี่ย source code file ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เดี๋ยวก่อนมาดูขนาดเรามาดูส่วนของ หน้าตาโปรแกรมกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาโปรแกรม phpBB 3ตัว phpBB 2 นะครับ ถัดมาก็จะเห็นว่าจริงๆ รูปแบบมันก็คลาสสิกดีนะครับ ก็มี สีขาวแล้วก็เน้นโทนสี ออกน้ำเงินนะครับ ถัดมาเป็นเวอร์ชัน3.0 นะครับ อันนี้ก็ 3.0 หรือ 3.1 ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ 3.0 กับ 3.1 เนี่ย ก็ยังมี template 3.0 เนี่ยยังมี template ตัวนี้ให้ใช้อยู่นะครับ เรียกว่าเป็น Silver Show ใช่ไหม ถัดมา ในเวอร์ชัน 3.0 ก็จะมี template แบบนี้ แล้วก็แถม template แบบใหม่ขึ้นมาสามารถเลือกได้นะครับ พอเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ไม่สามารถเลือก template ได้แล้วนะครับ ถูกบังคับใช้ template นี้ แต่ก็จะมี template สวยๆ ที่เป็นเริ่ม ทำ responsive นะครับ แล้วก็เริ่มใช้ตัว Bootstrap เข้ามาครับ template ก็จะเป็น responsive ทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาดูsource file บ้างของเวอร์ชัน 3.2 กับ 3.1 นะครับ จะเห็นว่า source file เนี่ย ขนาดต่างกันเยอะมากนะครับ ก็ 3.2 อันนี้ 3.1 นะครับ แล้วก็ภาษาไทยตอนนี้ก็ 3.1 ก็ภาษาไทยก็สมบูรณ์นะครับ ส่วน 3.2 ภาษาไทยก็ เดือนนี้ก็น่าจะได้รับ approve แล้วก็ขึ้น Public นะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่จะใช้ PHP 3.2 phpBB 3.2 ภาษาไทยนะครับ รออีกนิดนึงนะครับ ก็ติดตามได้ที่เว็บ phpbbthailand.com นะครับ ถัดมา ทีนี้มาดูสิ่งที่มันต่างไปอีกบ้างนะครับ ก็คือมันจะมีโฟลเดอร์ vendor เพิ่มขึ้นมานะครับ ในเวอร์ชัน3.1 ก็จะมี vendor นิดเดียวนะครับ เท่าที่จำเป็น แต่เวอร์ชันใหม่ก็มี vendor ให้ใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีSymfony มี Zend Framework ก็ถูก integrate อยู่ในนี้ด้วยนะครับ สามารถเรียกใช้งานได้เลยนะครับ มีจะเห็นว่ามี2 framework อะมี Symfony มี Zend Framework นะครับ แล้วก็มี Template Engine Twitter นะครับ อันนี้ก็อัปเดตปรับปรุงเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ นอกนั้นก็จะมี React ด้วยนะครับ และที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวก Google นะครับ จะสามารถเรียกใช้service ต่างๆของ Google ได้นะครับ แล้วก็อย่างพวกการย่อรูป การ cluster การ class text ต่างๆ เนี่ย ก็ใช้ library ที่ มีใช้งานอยู่แพร่หลายนะครับ ก็ถูกเอามาใส่ไว้ในเป็นส่วนของตัว vendor นะครับ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของ speed นะครับ Google Speed Test เดี๋ยวสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ Speed Test ก็ 3.1 กับ 3.0โทษ 3.1 กับ 3.2 เหมือนกันนะครับ phpBB ไม่ได้ปรับเรื่องของ Client มากนักในเวอร์ชัน 3.2 ครับ อันนี้ section นี้ผ่านไปเลย ต่อมานะครับ ตามหัวข้อวันนี้ก็คือเราจะ benchmark หรือว่าเปรียบเทียบหรือว่าเช็ค performance หรือเช็ค server load ว่า ถ้าเราติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเนี่ยเราจะรองรับ request ได้ขนาดไหนนะครับ ตัวอย่างนี้ก็คือเอา phpBB มา set up บน Server ที่สเปคเครื่องเท่ากันนะครับ แล้วก็ ลอง run ระดับ user ลอง request เข้าไปใช้งานนะครับ โดยใช้เครื่องมือว่าตัว Jmeter นะครับ เครื่องมือตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เครื่องมือตัวนี้ หลักๆของมันเลยก็คือเป็น load test เป็น performance test ก่อนที่จะเอาข้อมูลไปเป็น production นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเว็บของเราหรือแอปพลิเคชันของเราไม่ว่าจะเป็นเขียน เช็คของ FTP เช็คของ Web Service เช็ค Request ผ่าน HTTP หรือ HTTPS นะครับ หรือการส่งข้อมูลผ่าน TCP/IP Mail หรือ Message ต่างๆเนี่ยสามารถใช้ tool ตัวนี้ในการ test ได้นะครับ โดยที่ เราจะดูกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการ test ในส่วนของ request นะครับ แล้วก็จะดู performance ของ Server ด้วยตัว phpMyAdmin นะครับ แล้วก็ดู การใช้งาน Result บน Server ด้วยตัวโปรแกรม enum นะครับ เดี๋ยวจะเปิดตัวแต่ละตัวให้ดูนะครับ ก่อนไปถึงจะดูผลนะครับ ก็มาดูสเปคของ Server ก่อนนะครับ ตัวแรกจะเป็น ลง PHP 7 ไว้นะครับ แล้วก็ใช้งานด้วยลงด้วย xampp นะครับ xampp บน Linux นะครับ ทั้งสองตัวนะครับจะเป็น xampp นะครับ ลงเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เครื่องแรกจะเห็นว่า CPU พอดีเตรียมเครื่องมาได้ CPU ที่ clock มันจะน้อยกว่า จะไม่เท่ากันนะครับ PHP 5.6 เนี่ยได้ CPU จะแรงกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วน PHP 7 CPU เริ่มต้นมันก็จะต่ำกว่านะครับ ส่วนแรมฮาร์ดดิสก์เท่ากัน ทีนี้ ก่อนไปดูของจริงนะครับ ดูของ ก่อนจะไปดูของสดนะครับ ดูของแห้งก่อนนะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นผลจากการ run request นะครับ ตรงนี้จะ run request มา ประมาณ100 request นะครับ ซึ่ง request ในการ run ฝั่งด้านซ้ายนะครับ จะเป็นส่วนของ PHP 7 ฝั่งด้านขวาเป็น PHP 5.6 run phpBB เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่า ช่วงพีคของกราฟตัวนี้นะครับ CPU จะขึ้นสูงกว่า แต่ว่าระยะเวลาในแนวแกนนอนนะครับ จะเป็นระยะเวลา แกนตั้งก็คือปริมาณการใช้ CPU เวลาเดินไปน้อยกว่า นั่นหมายความว่าไง หมายความว่า PHP 7 สามารถดึงความสามารถของตัว CPU มาใช้งานได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เวลาการประมวลผลก็จะน้อยลงนะครับ ถ้าเทียบกับ PHP 5.6 เคสตอนนี้ก็คือเรา based on PHPBB 3.2 นะครับ ทีนี้มาดู แลบกันจริงๆดีกว่านะครับ ถ้าเราดูเผินๆนะครับ ถ้าทำเรื่องของ performance test ใน phpBB มันจะมีoption หนึ่งที่สามารถเปิดขึ้นมาได้ก็คือส่วนของตัวนี้ load time กับ query นะครับ ตัวนี้จะเป็น phpBB 3.2 นะครับ เข้าหน้า index นะครับ โหลดอยู่ประมาณนี้ แล้วก็สังเกตที่ Memory ด้วยนะครับ Memory ใช้ 7 นะครับ ตัวนี้จะเป็น PHP ถ้า PHPBB 3.1 นะครับ Memory จะเยอะกว่านะครับ แต่ข้างหน้าเนี่ย มันค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ จริงๆ ถ้าดูค่าเฉลี่ยเนี่ย PHP 3.2 จะเร็วกว่าอยู่ประมาณสัก 10 ทด 10 ถึง 30% นะครับ อันนี้จะเห็นว่าเหลือ 0.09 นะครับ ต่ำสุดก็ 0. ประมาณ 08 ส่วนของตัวนี้ PHP 5 ตัวนี้จะเหลี่ยอยู่ก็ประมาณ1กว่าๆนะครับ แล้วก็ที่ค่อนข้างจะนิ่งคือส่วนของตัว Memory นะครับถ้าเกิดเราดูด้วยตาแบบนี้ ต้องมานั่ง request ดู แล้วก็ต้องมากด refresh ดูว่าเฮ้ย request เข้าไปกี่ครั้งมันถึงจะ มีการทำงานนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปใช้ตัวเครื่องมือที่เรียกว่าตัว Jmeter ในการ run request แทนนะครับ เราเปิด demo ขึ้นมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเป็นฝั่งด้านซ้ายมือจะเป็น PHP 7 ฝั่งขวามือนะครับ จะเป็น PHP 5.6 นะครับ CPU 2 core เหมือนกันนะครับ Memory เท่ากัน เดี๋ยวเราเริ่มขีดให้มันเท่ากัน โอเค ดูเส้นกราฟที่มันวิ่งตรงนี้นะครับ มันจะได้ดูง่ายว่า ข้อมูลเวลามัน CPU ทำงานคือทำงานตรงไหนนะครับ โอเค ด้านล่างจะเป็นส่วนของ Memory นะครับ ตรงนี้เป็น CPU นะครับ ทีนี้มาเปิดส่วนของ <coughs> ตัว Jmeter นะครับ อันนี้ ก็ได้ตั้งค่าต่างๆขึ้นมาแล้วนะครับ โดยเกรดแรกจะเป็น PHPBB 3.2 นะครับ บน PHP 7 เกรดที่ 2 เป็น PHPBB 3.1 บน PHP 5 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 5.6 นะครับ แล้วก็ได้สร้าง HTTP request ไว้นะครับ ในส่วนของ HTTP request ก็ request ไปที่ IP นี้ แล้วก็ผ่านตามนี้นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับ ก็อีก IP หนึ่งแล้วก็ผ่านตามนี้นะครับ ผลที่ได้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของกราฟกันนะครับ ตอนนี้เราตั้งค่า request สมมติ user ไว้ 5 คนนะครับทำงานลูปเข้ามาซ้อนๆ100 ครั้งนะครับ ในช่วง 1 วินาทีนะครับ หมายความว่าใน 1 ช่วงวินาทีเนี่ย CPU ทำงานได้ถึงขนาดไหน อย่างเช่นตัวนี้ตั้งไว้ 5 ครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน อันนี้ก็กดรันตัว load test นะครับปึ๊บ ตัวนี้เป็นหน้าเว็บหน้า Server นะครับ โอเค
พี่ก็ย่อตรงนั้นสิ
ปึ๊บ เดี๋ยวจะมาอธิบาย result อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ดูความหมายนะครับ ตรงนี้หมายความว่าถ้า user เข้ามาพร้อมๆกัน 5 คนใน 1 วินะครับ CPU ยังเหลือ Memory ก็เหลืออีกเหลือเฟือเลยนะครับ ดูของอันนี้ทางฝั่ง PHP 7 นะครับ ดูทางฝั่งของ PHP 5 บ้างนะครับ อันนี้ก็ CPU เห็นว่าจะใช้น้อยกว่า แต่เห็นช่วงเวลานะครับ ฝั่ง PHP 7 เนี่ยทำงานเสร็จแล้วนะครับด้วย request 5 คนใน 1 วินาทีเข้ามา 100 รอบ เห็นว่า PHP 5.6 เนี่ยยังทำงานไม่เสร็จเลยนะครับ จะช้ากว่าอยู่ประมาณ 30% นะครับ ทีนี้ ตรงนี้เป็นการ test เพื่อเช็คว่า CPU ไหน PHP บน Server ไหนทำงานเร็วกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยาก test ว่าแอปพลิเคชันของเราหรือว่าตัวโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ยได้ optimize ดีไหม แล้วก็จะรองรับด้วย ปริมาณคนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเพิ่ม user per second ขึ้นมานะครับ อันนี้ขอปรับเป็นแค่สัก10รอบพอนะครับ สมมติถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าคนเข้าเว็บของเรา100คนใน1วินาทีเนี่ย Server เรารองรับได้ไหมนะครับ พี่ก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ อันนี้ขอเคลียร์ข้อมูลเก่าก่อนปึ๊บ ทีนี้มาดูกันนะครับ ถ้า CPU ถ้าคนเข้าเยอะขึ้นหมายความว่าไงหมายความว่าต้องใช้ resource คนเข้าพร้อมๆกันเยอะขึ้นหมายความว่าต้องใช้ resource ในการประมวลผลทั้ง CPU ทั้ง RAM ทั้งเรื่องของ network เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ สมมติคนเข้า100คนเข้ามาดูที่ Server เดียวกันนะครับ กด run ตัวนี้ปึ๊บทีนี้เรามาดู Server request PHP 7 PHP 5 นะครับ นอกจากนั้นดูตัวนี้นะครับ ตัว daemon ก็คือตัว service ที่คอยตอบสนองตัวการ request นะครับ แน่นอนแอปพลิเคชันของเราใช้ Database เยอะ ตัวนี้เป็น Database ของเครื่อง PHP 7 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นส่วนของ Apache นะครับ จะเห็นว่า Apache ก็จะสร้าง service ขึ้นมาพร้อมที่จะ response ข้อมูลกลับไปให้นะครับ ส่วนทางฝั่งนี้ จะเป็นของ PHP พอดีปิดไปแล้วนะครับ ฝั่งอีกตัวหนึ่งจะเป็นของ PHP 5.7 นะครับ เห็นว่าพอเรียก request เนี่ย ระดับ100คนเนี่ย ฝั่งนี้ยังทำงานแบบ ไม่ได้ใช้ CPU ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ฝั่งนี้ก็ใช้ CPU เป็นประโยชน์มาก แล้วก็ทำงานเสร็จเร็วนะครับ แต่ว่า CPU ก็ใช้ไปเต็มร้อยเลย ฝั่งนี้ CPU ใช้น้อยแต่ทำงานช้านะครับ โอเค พอรันเสร็จเดี๋ยวเราจะมาลองดูกราฟในการ response กันนะครับ อันนี้ก็คงต้องรออีกสักพักใหญ่ๆ ถ้าหยุดแบบนี้แสดงว่า Server ทางฝั่ง PHP 5 จะหยุดแล้ว ตายไปแล้ว ได้ไหม โอเค มีการกระตุกของตัว CPU นะครับ หมายความว่าอาจจะมี accident เรื่องของอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันประมวลผลต่อแบบต่อเนื่องไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราลองดูในส่วนของ Database บ้างนะครับ Database ก็จะใช้เครื่องมือของเรียกว่า PHP MyAdmin ในการ เช็ค ในการมอนิเตอร์นะครับ ไปที่ status นะครับ แล้วก็ monitor กด start monitor นะครับ อีกตัวหนึ่งของ PHP 7 ถ้า monitor ตอนนี้ก็จะไม่เห็นอะไรแล้ว เพราะว่ามันทำงานเสร็จไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นการใช้งาน Resource ในส่วนของ Database แบบละเอียดนะครับ ว่าถ้าเราดูโฟกัสเฉพาะในส่วนของ Database เนี่ย มันใช้ query เท่าไหร่ ใช้ connection เท่าไหร่ ใช้ traffic ไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอมันเตรียมพร้อมตัวนี้กัน อันนี้ก็ใช้ <coughs> เงื่อนไขเดิมนะครับ ก็คือ 100 คนใน 1 วินาทีเข้ามา 10 รอบ โอเค ตอนนี้เรา รอให้ ตัวมอนิเตอร์มันรันกราฟที่เป็นค่าปกติขึ้นมาให้ก่อนนะครับ ปกติ query ถ้าเกิดเราไม่มีการทำอะไรขึ้นมาเนี่ย query มันก็จะอยู่แค่ ศูนย์แต่ตรงนี้มันจะมีเรื่องของ PHP ไหมมีเรื่องของอะไรนิดหน่อย เพราะฉะนั้น query อาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 10 กว่า query ส่วน connection ก็ถ้าว่างๆไม่มีอะไร connect เข้าไปก็จะเป็นศูนย์ในตอนนี้ connect เข้ามา 2 ที่ก็คือเป็น PHP MyAdmin ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น ตัว phpBB ของเราที่จะเตรียมรันอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้กราฟเส้นปกติวิ่งจบก่อน ฝั่งนี้หมดแล้วครับฝั่งนี้ query ปกติแบบไม่ แบบพื้นฐานนะจะอยู่ที่ 12 เดี๋ยวจะมาดูว่าถ้าเกิด request พร้อมกันเนี่ยถ้าคนที่เขียน phpBB อยู่แล้วเนี่ยตรงนี้เขาก็จะคำนวณมาได้ว่า query ที่จะรันจริงๆในช่วงนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่งหน้าเราก็รู้อยู่แล้วว่า query เท่าไหร่นะครับ
ออกทางได้800
โอเคใกล้ได้ครับนิ่งละทีนี้เรามาเตรียมรันกันนะครับ เราลองกัน อันนี้ก็รัน user grade ไปประมาณ100คนนะครับ ดูค่าเดิม CPU เริ่มงานนะครับ ทั้งสองตัว ตัวหนึ่งเต็มนะครับตัวหนึ่งใช้ไม่เต็ม อีกตัวหนึ่งก็คือ เห็นกราฟการใช้งานครับ Query จะเห็นว่าตอนนี้ ประมาณ 2.8K นะครับประมาณ 2,000 Query ใน 1 วินะครับ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เห็นว่า Query ที่รันได้ใน 1 วิเนี่ยจะน้อยลงเหลือแค่ประมาณพีคสุดได้แค่ 600-700 เองนะครับ อันนี้ก็จะเห็น System CPU ขึ้นใช้งานเต็มประสิทธิภาพมากนะครับ ฝั่งนี้ ใช้อยู่แค่นิดเดียวเองนะครับ ตรงนี้ถ้าจะ test ทั้งระบบนะครับ ตรงตัว Jmeter สามารถ run ตั้งพวก controller ได้ว่าให้ตัวโปรแกรมเราไป request ที่ controller ไหน แล้วก็ค่อยๆวิ่งไปทั้งระบบก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนั้นก็มันก็จะแยกยากถ้ามันวิ่งไปทั้งระบบนะครับนี้ก็ขึ้นอยู่ จุดที่เราต้องการจะเช็ค performance นะครับ แต่โดยหลักๆก็คือเช็คของในเรื่องของ request แล้วก็เรื่องของ database นะครับ ทีนี้ สำหรับการ present ครั้งนี้ก็ จบไว้เท่านี้นะครับ ตัวโปรแกรม Jmeter ไม่ควรเอาไปใช้งานผิดประเภทนะครับ